ดวงของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวลัคนามังกรจะเป็นยังไงในเดือนนี้ โอ้โห ใบแรกมาได้คิงเหรียญ โอ้โห การเงินปังตั้งแต่ต้นเดือนเลย โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนามังกรด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก คิงเหรียญนี่คือไพ่เศรษฐีนะครับ มีเกณฑ์ได้จับเงินล้านแน่นอน ใครที่ทุกข์ทนเรื่องเงินนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยาตุลานี่นะ เข้ามาเดือนนี้คือการเงินมาเต็มระบบเลยนะครับ โอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ใบที่2ได้10ไม้เท้า 10ไม้เท้านี่คือเรื่องการงาน สำหรับการงานคุณก้าวหน้าแน่นอนนะครับ ธุรกิจอะไรที่วางแผนวางระบบไว้แล้วนี่นะ หรือคุณไปดีลไปอะไรกับลูกค้าไว้แล้วนี่คือ เดือนนี้แหละเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณเลยนะครับ รับทรัพย์เต็มๆ ใบที่3ได้6ไม้เท้า การงานก็ยังเดินหน้าไปต่อยอดจากงานที่ทำอยู่นั่นแหละนะครับ เจริญเติบโต ใครที่จะไปสอบราชการหรือสอบไปแล้วนะ รอเรียกนี่ครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับ ได้ตำแหน่ง ส่วนใครที่รอสัญญาใหม่นี่คือได้เซ็นสัญญาระยะยาวแน่นอน ได้สัญญาใหม่แน่นอนนะครับ การงานดีอ่ะนะครับ การเงินดีไม่พอการงานยังดีด้วย โอ้โห สุดยอดมาก ตกงานจะได้งานนะ จะได้ทำงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ อันนี้ ใบที่4 โอ้โห ได้ดูเวิลด์ ถูกหวยแน่นอนชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในเดือนนี้ มีโชคนะ ใครที่อยากจะไปต่างประเทศมีเกณฑ์ได้ไปด้วยนะครับ อยู่ต่างประเทศถาวรได้ด้วยนะ ตัวนี้ ใครที่คิดจะแต่งงานเนี่ย มีเกณฑ์จะได้แต่งด้วยนะครับ หรือใครที่อยากจะมีลูกนะ เดือนนี้คือตั้งครรภ์แน่นอน ยินดีด้วยนะครับ ชาวลัคนามังกร The Magician ในใบสุดท้าย ก็หน้าที่การงานที่คุณอาจจะได้รับมอบหมายในเดือนนี้นะ มันอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัด แต่ทำแล้วมันดีนะครับ แนะนำว่าให้รับเลยนะ ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้มันมักจะหมายถึงว่าคนที่แบบจบมาอีกด้านหนึ่งแล้วมาทำงานอีกด้านหนึ่งอ่ะ แต่มันรุ่ง จะได้ทำงานที่ยังไม่ถนัดนั่นแหละ ให้รับเลยนะครับ รับแล้วคือดีแน่นอน โห ยินดีด้วยนะชาวลัคนามังกร โอ้โห ปังมาก ช่างโชคลาภการเงินการงาน โอ้โห สุดยอดเลย
อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ